สวัสดีอีกหนึ่งคลิปแล้วเลยครับผม มาพบรังนึงและปลาเดิมครับปลาเดิมนี่พบไปตีไปสองรังแล้วได้แข่งกันครับ นี่มาพบอีกหนึ่งรังแล้วครับสมาชิกเราทำครอบตีพึ่งอยู่หรือกระมองอยู่นะครับ อ่าพันปิโยพันกระมองไม่ได้ทำเลยครับตอนนี้วันนี้ พันกระมองไม่ได้ทำกระมองเลย
มาเดินบนนู้นไม่เลย
นะครับพึ่งอยู่หนูนะครับ สูงนะครับ
หนูโดน
นั่นนะครับ
ไหน
โอ้เห็นแวบๆอยู่หนูนะครับยอดนะครับ
ไม่ไม่ถึงไป
เห็นไหมครับโอ้น่านะครับ
มาเดินในสายกลางนะยัง
เดี๋ยวจะซูมให้แรงนิดนึงครับ
เดินเดินวนในสายกลางนะ
นั่นนะครับพึ่งอยู่นั่นนะครับ ได้ความสูงของต้นนะครับ
เออการเดินซ้ายข้างเป็นเก๊
นั่นนะครับแรงนะครับ สูงนะครับรังนี่
วนไว้แล้ว
ประมาณ
โค้ง
เสาไฟฟ้าแรงสูงตอนนึงกับอีกแรงต่ำอีกตอนนึงนะครับ
โอ้โหเรื่องของตอนนึงเลยตอนนึงตอนนึง
โอ้ไม่ได้เลยของเรา มันต้องเวอร์ไปก่อน นะครับ เรามาชมสถานที่ นู่นนะครับรังผึ้งอยู่แล้วเห็นไหมครับ นั่นนะครับจะเห็นเป็นช่องแดงๆนะนั่น นั่นนะครับรังผึ้งนะครับ ขอแอบอยู่ในที่รกนิดนึงนะครับใหญ่นะครับ ประมาณครึ่งวาก็กว่าเกือบเกือบแขนแขนหนึ่งวาอยู่นะครับนะครับ อยู่ป่าเดียวกันนะครับป่าก็เดี๋ยวเราจับสองรังแรกเลยเดียวนะครับ สองคลิปแรกเดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวผมไทยแล้วนะครับ สูงนะครับตอนนี้อยู่ในตอน ตอนแต่ตอนเขาไม่ใหญ่ที่นะครับ แต่ว่าเขาสูงนะครับ โอ้โหนะครับ นั่นนะครับเดี๋ยวเราชมพรานขึ้นอีกทีนะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ คนที่ติดตามไปแล้วช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ขอคำภาพสั้นๆขออภัยหน่อยครับบอกท้ายจากนางงานจริงนะครับ นะครับ ตอนนี้พันดำขึ้นแล้วนะครับ พันดำนะครับรังสูงสูงได้พันดำตลอดเลยนะครับ อ่า จะเหลือเป็นผู้อาวุโสทั้งนั้นนะครับ ผู้สูงวัยนะครับสวทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะหาตีรังตั้มให้พลานเตอร์ครับไปตีมั้งนะครับ เอาพลานเตอร์แบบตั้มไม่ต้องคุกเขาตีได้ไปไหนของพลานเตอร์ <laughs> นะครับชมพันดำแล้วคลิปขอนี้ขอยาวๆนิดนึงนะครับปอดสูงนะครับ แล้วก็ถ้าบนจะร็อกนิดร็อกด้วยนะครับในรังอยู่โน่นนะครับแต่ผมไม่แรงเดียวนะครับนะที่เห็นดำๆนี่นะครับ จะร็อกนิดนึงนะครับ มีหัวจะมีมดไอ้นั่นแหละครับมดคันหมิ่นนะครับหัวตอนนั้นแถวนี้มาคันหมิ่นมากเลยครับ
ยังมัดน้อยอ่ะ มาเป็นมันไหนวะสมา
อ้าวกิ้งพุกนะครับแต่ตอนยังดีแล้วนะครับ โอ้แข่งโคกแล้วเนาะ ชมพันดำแล้วขึ้นกันนะครับ
ทอดเลยพี่
ไม่รู้แต่ว่าแล้วว่าย้อนนานแล้วหรือว่าเรามาหลายรอบเราไม่เคยเห็นนะมันก็ไม่ได้เห็นใจ
มันหยก ไปพบแรงหนูครับก้น
แต่ว่ามันหยบจริงๆนะครับรังเนี่ย
เฮ้ยจริง
นะครับพันดำเยอะนั่นนะครับเริ่ม พันดำขึ้นไปแล้วครับหลายคนป๊อกโอ้โหไม่ไม่โยกเลยนะครับแข็งโคกหน้าวัดที่ทอดโลกมาแล้วครับ ไม่มีโยกเลยนะครับ แข็งบึกเลยนะครับ นะครับพานดำเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไอ้เลพลานเราขึ้นนะครับเราซูมไปแล้วทีอีนะครับ นะครับพลานเรา พลานเราก็ เหนื่อย อย่างกิ้งพักไหมครับพลาน นั่นนะครับพลานเราอยู่ตั้งนั้นนะครับ ตอนนี้กิ้งพักอยู่สูงที่เดียวนะครับ โอ้พลานเราต้องเออเออเออเลยครับนั่นนั่นกิ้งพักใช่ไหม ถึงแล้ว โอ้รังอยู่สูงนะครับอยู่โน่นนะครับรังเห็นนะครับ ผมต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาดุนิดน้อยครับไม่มากทีครับ พลานทีอยู่ข้างๆในตองกันไปแล้วครับ
นิ้วบวมจ้ะครับ
อ๋อนะครับฟันอ้อแล้วครับแล้วผมซูมไปแล้วนะครับ ว้ารังเขา
ทางนั้นนั่นเข้าไปนั่นก่อน
อ๋อโลทอดนะ
โอ้ทอดมาแล้วพลานแล้วว่ะ
เออเข้าไปนั่นก่อน
มันย่นนานนะครับเดี๋ยวเราถึงตามตามนะว่าเป็นรังหนีนะครับ
เป็นมุม
ซูมได้แค่นี้นะครับขออภัยด้วยครับ เต็มที่แล้วครับโอ้แดงขึ้นแล้วครับรัง รังแดงมาแล้วนะครับนั่นนะครับผมซูมได้แค่นี้แล้วก็ไม่มีช่องว่างให้ท้ายนะครับ
มันยังลูกอยู่ บอกแล้ว
โอ้ยหัวน้ำหวานมันย้ายไม่ได้ หัวน้ำหวานแทบไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับนั่นแหละครับ ทอดโลกนานแล้วนะครับ โอ้ยหัวน้ำหวานไม่มากเลยน่าจะเป็นรังนี่แต่เราตั้งตามที่ก้อนเนี่ยนะครับที่เราตามขึ้นมาตามขึ้นมา
ไหนหัวน้ำหวานมั้ยอ๋อมันโค้ง
โอ้โห อ๋อหัวน้ำหวานหายนะครับร้านนะว่า นะครับชมก่อนครับ อ่า จีเห็นไม่ชัดนะครับขออภัยด้วยนะครับปอดยศสูงนะครับมีกิ่งไม้บังด้วยนะครับ รอยท้อนโลกท้อนโลกหนักกว่ารังแรกแล้ว
ฮะ หัวมันก็พอใช้ได้
ครับคำนี้พอได้ใช้กันแล้วหัวนี้ครับ
อืมก็ได้จ่ายแล้ว
นะครับหวานดับกำลังเอาคนน้ำหวานเนี่ยนะครับ โลกไม่ได้ต้องทิ้งลงมาจากล่างนะครับเราจะไม่เอาโลกไว้นะครับขออภัยด้วยนะครับ นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้ก็เราเขาทำให้เราจะเข้ามาหารังอื่นลำบากนะครับเพราะว่าพึ่งในบ้านผมเยอะนะครับ เราเคยบอกทุกคลิปแล้วว่าเทนี่พึ่งมากเพราะว่าเขาเข้ามาจากมาเลกับอินโดนะครับ เขาจะเอาพยพ มาเรื่อยๆนะครับบ้านเรา จะอุดมสมบูรณ์มากครับ นะครับพันดำแล้วกำลังเอาน้ำหวานเนี่ยนะครับ อ่าพันดำเราขอกระถางแล้วนะครับจะปาดหัวน้ำหวานแล้วนะครับ เสียงตัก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  นั่นคือหมายถึงที่ขอไกลขยะในกระถางออกให้หมดนะครับแล้วก็จะปาดหัวน้ำหวานลงมานะครับ สูงนะครับรังนี่ อย่าลืมนะครับข่าวก็มาช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
ยัง
อ่าเน่าหัวใหญ่นี่ พันดำเราเอานานนิดนึงนะอยู่หัวใหญ่นะครับ นะครับพันดำแล้วพันดำเริ่มจะย้อนกระทางแล้วนะครับ ผมก็ตามพาเต้ยเข้าไปด้วยนะครับ ดุดครับดุดสะดุด นะครับ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น โยกก้อนโยก เอาลงเลย
มาแล้วครับพรานดำแล้วอยู่นู่นนะครับ นั่นนะครับ
ลงมาลงมา
ย้อนกระถางลงมาแล้วครับ นะครับกระถางกำลังย้อนนะครับ นะครับกำลังย้อนนะครับ
เลยมาเลย
เดี๋ยวพรานเต้ยเราจะรับกระถางนะครับนะครับ นะครับ
เอาปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ เยอะไหม
ใช่ใช่
โอ้โหน้ำหวานปิดหัวพอดีนะครับ โอ้ได้แล้วน้ำหวานมาอีกนะครับอ่าแค่นี้ก็นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับแค่นี้ก็นะครับ